ส่วนตรงนี้จะเป็นเห็ดปีกนกเนาะจ้ะ หรือว่า Furuskjell piggsopp เนาะ นี่ แต่ว่าแม่นุชจะบ่เก็บดอก มันเฒ่าแล้วเนาะ นี่จ้ะ ตรงนี้แฮงพุ้น ดอกใหญ่คัก แต่ว่าก็เฒ่าแล้วเนาะ นี่จ้า แม่นุชเห็นเห็ดปีกนกแหม ดอกใหญ่คัก นี่ แม่นุชจะเก็บดอกอ่อนๆ ไป นี่จ้ะ เอ้า <laughs> แม่นุชเหยียบตรงนี้ซ้ำ ย่างเข้าไปเก็บดอกนี้บ่เห็น ผัดเหยียบดอกนี้แตกเลย อยู่ตรงนี้ โอ้ย เหยียบแตกเลย อันนี้คือเห็ดปีกนกจ้ะ อันนี้เนาะ โอ้ย แม่นุชพ้อเห็ดอันนี้จ้ะ นี่ นี่ เห็ดปีกนกอ่อนๆ จ้ะ นี่ นี่ เห็ดปีกนก แม่นุชก็จะลองเก็บไป มันอ่อนๆ อยู่จ้ะ เห็นบ่นี่ เก็บเห็ดปีกนกกัน บ่ได้เห็ดเผิ้งรอบนี้จะลองเอาเห็ดปีกนก อันเห็ดปีกนกภาษานอร์เวย์ชื่อว่า Furuskjell piggsopp เนาะ เดี๋ยวภาษาอังกฤษแม่นุชขึ้นให้ คนไทยเอิ้นเห็ดปีกนก เดี๋ยวเก็บไปลองเบิ่งดอกอ่อนๆ แบบนี้ ปีที่แล้วเก็บไปแก่โพดจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าปีนี้เก็บไปดอกอ่อนๆ จะเป็นจั่งใดเนาะ นี่เดี๋ยวแม่นุชตัดขาก่อนจ้ะ แม่นุชสิพาย่างมาเก็บเห็ดปีกนกอ่อนๆ ตรงนี้จ้ะ นี่ เห็ดปีกนก นี่ บ่ทันเฒ่า ถ้าเฒ่านี่จะดอกใหญ่กว่านี้เด้นี่จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิได้บ่ นี่ เห็ดปีกนก นี่ ดอกแบบนี้จ้ะ นี่ บ่มีหนอนเลย แม่นุชศึกษาเห็ดตัวนี้มาหลายปีแล้วล่ะ ปีที่แล้วเก็บไปมันเฒ่าโพดจ้ะ นี่ ดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย ดอกนี่อัน อมน้ำโพด อันนี้ได้อยู่บ่เน่านี่ จ้ะ ได้บ่หลายดอกจ้ะมื้อนี้ เป้าหมายหลักก็คือมานำหาฝาปิดอันแบตเตอรี่ไมโครโฟนจ้ะ เนาะ นี่จ้ะ ตรงนี้เต็มไปด้วยเห็ดปีกนกเบิ่งนะจ้ะ นี่ พุ้น อยู่ตรงนั้นอีก แม่นุชจะเลือกเอาเฉพาะดอกอ่อนๆ ดอกอ่อนๆ แบบนี้ นี่จ้ะ แต่ก็บ่แน่คือเก่าว่าเก็บมาแล้วจะเป็นจั่งใดเนาะ ต้องผ่าเบิ่งจ้ะ บางเทื่ออาจจะเน่าข้างในจั่งซั้นแหม ตอนนี้มันว่าจะมีแต่เห็ดปีกนกนี่แหละจ้ะ แม่นุชพ้อหลายๆ นี่ แต่ว่าแม่นุชจะเลือกเอาเฉพาะดอกอ่อนๆ เห็ดปีกนกนี่ บ่เน่าเลยจ้ะ กำลังงามนี่ นี่ เห็นบ่ อ่อนๆ แบบนี้ นี่ หลายอยู่ เห็ดปีกนก นี่จ้ะ เฒ่าก็บ่เอา เอาแค่ดอกที่อ่อนๆ ตรงนี้ ตรงนี้บ่เฒ่านี่ เห็ดปีกนก เห็นบ่จ้ะ ดอกใหญ่ๆ หลายๆ เฒ่าไปก็หลาย แม่นุชก็จะเลือกเอาเฉพาะดอกที่เขาบ่ทันเฒ่าเนาะ อันนี้เฒ่าบ่นี่ เดี๋ยวพาเบิ่ง บางเทื่อเห็นว่าข้างนอกแบบดีๆ งามๆ อาจจะมีหนอนจั่งซั้นเนาะ โอ้ย โอเคอยู่จ้ะนี่ แบบนี้ได้อยู่แบบนี้ ได้แต่เห็ดปีกนกนี่ล่ะมื้อนี้ คือมาแบบ จั่งใดล่ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหวานน่ะ เฒ่าไปเบิดแล้วจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดปีกนก <laughs> แม่นุชลองเก็บดอกอ่อนๆ ไปเบิ่ง ปีที่แล้วเก็บดอกอันเฒ่าโพดไป มันเลยกินบ่แซ่บแหม ลองเบิ่งดอกอ่อนเนาะ ว่ามันจะเป็นจั่งใดปีนี้ ดอกนี้คือสิเฒ่าแล้วแหมจ้ะ ดอกนี้แหม เฒ่าแล้วก็บ่เอาเนาะ ได้แต่เห็ดปีกนกจ้ะนี่ เต็มเลย